คุณจ่ายราคา 6,490 บาท ได้ซิมเน็ตมูลค่า 1,790 บาท 6,490 ลบ 1,790 เหมือนราคาเครื่องอยู่ที่ 4,700 บาทเท่านั้นเอง 4,700 บาทเท่านั้น คุณได้สเปคขนาดนี้เลยนะ Ram 12 กิกนะ Rom 256 กิก CPU Qualcomm Snapdragon 855 Plus นะครับ สามารถซูมได้สูงสุด 60 เท่า หน้าจอ refresh rate 120 Hz ตัวนี้นะครับ Ram 12 กิก Rom 256 กิก และชนิดของ ROM เป็นแบบ UFS 3.0 ถือว่าไม่ขี้เหร่นะ ถือว่าดีเลยนะ ตอนนี้ใหม่ๆก็จะเป็น 3.1 ใช่ไหมครับ ตัวนี้ 3.0 นี่มีระบบระบายความร้อนด้วย Liquid Cooling ด้วยนะครับ รองรับชาร์จเร็ว 30 วัตต์ แบต 4,200 มิลลิแอมป์แบตดูน้อยไปหน่อยนึง และนี่คือ Realme X3 Super Zoom พร้อมซิมเน็ตมาราธอนนะครับ โดยที่ราคาที่เราจะจ่ายนะ นี่ 6,490 บาทเท่านั้นเอง 6,490 บาทนี่คือคุณต้องเป็นลูกค้า Cellnet นะ ลูกค้า Cellnet ก็จะมีแบ่งเป็น 2 อย่างนะครับ ก็คือ Cellnet Go 6,490 Cellnet Emerald 7,090 บาท ต่างกันแค่ 600 บาท แล้วถ้าถามว่าผมใช้ซิมอื่นได้ไหมโอ้ตอบได้เลยครับ ใช้ซิมอื่นได้ ตัวเครื่องไม่ได้ล็อกเครือข่ายไว้ สามารถใส่ซิมอะไรก็ได้ แต่เขาแถมซิมให้คุณใช้ได้ฟรี 1 ปีไง คุณจะไม่ใช้ก็ได้ แพ็กเกจของซิมคือเน็ตไม่จำกัดความเร็ว 10 เมกะบิต per sec ปริมาณ 100 กิกต่อเดือน โทรเครือข่าย AIS ครั้งละ 30 นาที นี่แล้วก็ใช้งานได้นาน 12 เดือน ใช้ฟรีไปเลยครับ 12 เดือน จ่ายราคา 6,490 บาท เงื่อนไขมีอะไรบ้าง เงื่อนไขไม่ยากเลยนะครับ ก็คือว่าราคานี้เป็นราคาสำหรับลูกค้า AIS ที่มีอายุการใช้บริการ 1 ปีขึ้นไป และมีค่าใช้บริการเฉลี่ยต่อเดือน 100 บาท ก็หมายความว่าถ้าคุณมีซิม AIS ที่เป็นรายเดือนและใช้ 1 ปีขึ้นไป ส่วนใหญ่ได้หมด เพราะว่าค่าบริการต่อเดือนเกิน 100 บาทอยู่แล้วนะครับ เช็คสิทธิ์ก็แบบนี้ กดสั่งซื้อสินค้ากดใส่ตะกร้า แล้วก็ใส่เบอร์ AIS ไปนะครับ 10 เบอร์ ขอรหัส OTP อะไรเรียบร้อยเลย กดเสร็จปุ๊บก็จะมีการเช็คระบบว่าเครื่องของคุณผ่านเงื่อนไขไหม ถ้าผ่านเงื่อนไขก็สามารถซื้อได้นะครับ เครื่องรุ่นนี้ถึงแม้ว่าจะออกมานานแล้ว แต่ก็ต้องบอกกันตามตรงนะครับว่ามันก็ยังแรงอยู่ในเรทราคานี้นะครับ ในเรทราคาเท่าไหร่อ่ะ 6,000 กว่าบาทอ่ะ หรือว่าถ้าคุณไม่ใช่ลูกค้าเซเลเนต เป็นลูกค้าแบบธรรมดาทั่วไป คุณก็ยังได้ราคา 7,790 ซึ่งมันก็ยังถูกอยู่นะ ทุกราคาที่เราจะซื้อนะครับ ไม่ว่าเราจะจ่าย 6,490 บาท หรือ 7,790 บาท ก็จะมีของแถมตัวนี้ realme Humidifier นะครับ เป็นเครื่องทำความชื้นหรือเครื่องอโรมาอะไรนี่แหละ เดี๋ยวณเดชน์จะขึ้นรูปมาให้ ก็สามารถเอาไปใช้งานเล่นกันได้ มีของแถมทุกตัวที่สำคัญหมดโปรสิ้นเดือนนี้ <laughs> หมดโปรสิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะครับณเดชน์ก็ไม่แน่ใจอีกนะครับว่าจะมีรุ่นนี้มาจำหน่ายอีกหรือเปล่านะครับ เพราะว่าเมื่อ 6 เดือนที่แล้วนะณเดชน์ได้ทำคลิปของเครื่องรุ่นนี้ไว้ตอนนั้นหาซื้อใน Shopee ใช่ไหมแล้วของมีจำนวนจำกัดมาก และราคาที่ซื้อตอนนั้นนะครับ นี่ 8,190 บาท พร้อมซิม อันนี้พร้อมซิมเหมือนกันนะครับ แต่จ่ายที่ราคา 6,490 บาท 7,000 กว่าบาทอะไรประมาณนี้ ถูกกว่าเดิมอีก ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับ คลิปแนะนำสินค้าราคาถูกคุ้มๆนะครับ ราคาไม่แพงสเปคระดับมหาเทพเลยนะ อันนี้ มหาเทพ 2 ที่แท้จริงนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ